สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2565 นะครับ ก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับ ความคืบหน้านะครับ ของ งานที่วางไว้ว่าจะทำในกลุ่ม ศูนย์เรียนรู้ยูเรเนียนนะครับ ก็จะมี อะไรบ้าง ผมต้องโยกมาทาง โลโก้มาทาง ซ้ายโอเคครับ คอลัมน์ขวาเนี่ยนะครับโอเค อันนี้ผมก็ทบทวนอยู่ หลายรอบเนาะ นานแหละจริงๆก็อยู่ทบทวนชีวิตอยู่ตลอดเวลาว่าทำอะไรต่อดีนะ จริงๆว่าจะไปเขียนโปรแกรมด้วยภาษา อื่นๆหรือ รูปแบบใหม่ๆแพลตฟอร์มใหม่ๆเป็น C Sharp บน UWP MAUI Flutter อะไรเงี้ยนะครับโดยเขียนตั้งแต่ ดวงพิชัยสงครามกับพี่สุยญาติไล่มา แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ลงมือเท่าไหร่นะครับก็ยังมีภาพให้ดูไปบ้างมาลงเป็นระยะสำหรับ คนที่ เป็นแฟนติดตามกันอยู่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับจากสุญญาตถึงยูเรเนียนจากดวงพิชัยสงครามถึงดาวเคราะห์น้อยที่เรากะว่าจะเขียนใหม่นะครับปกติผมเขียนโปรแกรมด้วยภาษา VB Visual Basic นะครับก็ว่าจะเขียนใหม่เป็น C Sharp ล้วนๆทั้งหมด แต่ว่า บางคนก็บอกว่าเขียนใหม่ทำไมอาจารย์ก็ มัน อะไรอะเสียเวลาเนาะเอาเวลามาเล่นโหราศาสตร์ดีกว่า มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราไปนั่งเขียน โปรแกรมเดิมด้วยภาษาใหม่ๆแล้วก็ได้ ฟีเจอร์เท่าเดิมอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ทั้งคนที่เม้นมาแล้วก็ ผมก็คิดอยู่ด้วยนะ ก็ยังคิดไม่ค่อยตกหรอกครับก็เลยทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะ อันนี้ก็คอร์ส อันนี้ก็เน้นว่า แอป Universe ที่ผมทำ คลิปไปประมาณ10กว่าชั่วโมงนะสอนการใช้ โดยสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคอร์สแบบเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยดูคลิปไปด้วย แล้วก็ใช้แอปไปด้วยในตัวเบ็ดเสร็จหมดนะ ก็รวมแล้วประมาณสัก12ชั่วโมงผมก็ขายในราคา 7,890 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ นะแต่ว่า โดยมากก็คงมีแอปกันแล้วนะแต่ว่าก็ได้ประโยชน์จากการดูคลิปที่ผมปล่อยให้ดูเป็นเดือนๆ ไปแล้วถ้าท่านใดที่ สนใจมาครูพักรักจำเอานะ แล้วผมก็ยกออกนะ เพื่อจะมีรายได้บ้างเนาะจากการขายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาถึงอันนี้อะไรแอป Uranian Astrology Lite อันนี้เป็นแอปที่ ผมใช้ เพื่อ ประกอบกับคอร์ส 999 บาทสำหรับคนที่ มีหน้าจอ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบความละเอียดต่ำ 1366 คูณ 768 เนี่ยนะครับ เราใช้แอป Thai Astrology Plus ไม่ได้ ซึ่งเป็นแอปที่ผมใช้ประกอบคอร์สเนาะ ผมก็เลยให้ออกแอปตัวนี้มา Uranian Astrology Lite แบบฟรีนะ ท่านก็ไปโหลดเอาได้ ถ้าปกติแล้วจะเป็นตัวนี้ Thai Astrology Plus นะ ซึ่งมีฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่เยอะแยะครับ ใครที่ซื้อเพื่อได้ไปจากคอร์สการเรียนการสอนนะก็จะรู้สึก ดีทุกคนแหละนะครับ ว่าโอ้โหฟังก์ชันมันเยอะแยะมหาศาลมากนะครับ จนผมเคยเปิดคอร์สเพื่อสอนเฉพาะฟังก์ชันเลย 10 หรือ 12 ครั้งนะครับ เป็นเวลาน่าจะสัก 30 กว่าชั่วโมง ก็ยังสอนไม่ทั่วถึงนะ บางช่วงก็ต้องสอนเร็วๆ นี่ไม่ได้สอนโหราศาสตร์นะ สอนแบบการใช้แอป จริงๆก็ผมเป็นคนที่ทนไม่ได้ สอนการใช้แอปไปเฉยๆไม่ได้ ต้องยกตัวอย่างไปด้วย มันก็ได้ไปด้วยนะครับ โอเค เช้าวันนี้ก็ ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะ ที่ผมก็ปล่อยไปว่า แล้วแต่มันจะดลใจขึ้นมาเมื่อไหร่ วันนี้วันเสาร์นะฮะ คงเป็นวันหยุดต่อเนื่องของหลายๆคน แต่ว่า ผมก็ เป็นคนประเภทที่ไม่ได้มีวันหยุด ปกติอะไรนะครับ จะเรียกว่าหยุดทุกวันก็ได้ จะเรียกว่าทำงานทุกวันก็ได้ เรียกว่า ทุกที่เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ โอเค ในกลุ่มครูพักลักจำนะครับ ซึ่ง ผมเปิดแล้วก็คิดค่าสมาชิก ประมาณ 1,000 บาท <coughs> ขออภัยครับ ต่อปี จริงก็มีสมาชิกไม่เยอะครับ ที่เห็นขึ้นอยู่นี่คือ 12 แต่ว่าก็เป็นเพื่อนๆกันอยู่จำนวนหนึ่งนะ ที่ไม่ได้เก็บเงิน คือเราสร้างกลุ่มหรือสร้างเพจหรือจัดสัมมนาที่ไหน เราก็ไปด้วยกันหมดนะครับ โอเคคราวนี้ ผมจะหา to do list ที่ผมแสดงความตั้งใจไว้นะโอเค เจอแล้ว ครับ ผมได้ทำสำเร็จไปแล้ว2ใน 5 ข้อที่ตั้งใจไว้นะ ก็คือผมสอนการใช้แอป Universe สำหรับ มือถือ Android นะ รุ่น Standard ประมาณ 5-6 ชั่วโมง แล้วก็ต่อด้วยรุ่น Ultimate อีก 5-6 ชั่วโมง ในตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้มีคลิป ดู ย้อนหลังนะครับ ก็ให้ดูไปพักหนึ่งแล้วก็ออกตามนี้นะ ก็เลยดูย้อนหลังกันไม่ได้ ก็ขายคู่ไปกับแอปนะครับ ตอนนี้ในราคา 7,890 บาท สนใจก็ซื้อมา คราวนี้จะเหลือข้อ 3 4 5 3 ก็คือการจะแนะนำการใช้แอป Trap Thai Astrology Plus นะชื่อไทยแต่ใจยูเรเนียน ก็คือผมตั้งชื่อว่า Thai Astrology เหมือนกับเป็นโหราศาสตร์ไทย ก็ แล้วก็เติม plus จริงๆก็คือ plus Uranian ถ้าย่อก็เป็น TAPU ตะปูนะ อันนี้เพื่อนคิดให้นะ ก็ จริงๆไม่ใช่ไลฟ์แนะนำนะ คือ ข้อ1ข้อ2เนี่ย ไม่ใช่แค่แนะนำแต่สอนแบบ full function รวมหลักการพื้นฐาน การปฏิบัติดูดวงจริงหลายดวงมาก อันนี้ พอข้อ3เอ๊ะ ถ้าผมทำเหมือนข้อ1ข้อ2อีกเนี่ย ผมว่ามันจะร่วม 20 ชั่วโมง จะจบหรือเปล่านะ ก็เลยยังอยู่แล้วมาทวนคิดอยู่นานแล้ว เป็นเดือนแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็จะต่อด้วยข้อ 4 แนะนำการใช้แอป Uranian Astrology Lite อันนี้ก็คือแอปตัวเล็กที่บอกว่าใช้ ทดแทนตัวที่ 3สำหรับคนที่มีจอขนาดเล็กไม่มี Full HD นะ Full HD ความจอละเอียดสูงต้องใช้ในข้อ 3 แต่ถ้าท่านไม่มีก็ HD เฉยๆก็ใช้ 4 แต่ฟังก์ชันมันจะน้อยลง แต่เพียงพอ เท่าที่คอร์สละ199 บาทของผมใช้ได้ มาข้อ 5 อันนี้กะว่าจะโซโล่ อีกแอปหนึ่งก็คือ Uranian Astrology Plus นะเป็น ภาษาอังกฤษแอปที่มีการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ทำขายฝรั่งไปได้นิดหน่อย ก็เลยว่าอาจจะโซโล่ สอนการใช้ในแบบ Speak English บ้างนะ ก็ เป็นลำดับสุดท้ายนะครับนี่ก็บอกไว้ว่าจะเป็นการสอนใช้แอป ไม่ใช่สอนยูเรเนียนนะอะไรเงี้ย แต่ก็คงจะได้อะไรไปบ้างตามภาษาคนปิดไม่อยู่อย่างผมนะ แต่สุดท้ายแล้วข้อหนึ่งข้อสองก็ปิดไม่อยู่จริงๆครับ จัดเต็มด้วยเนื้อหาขั้นสูงตัวอย่างเรียบร้อยหมดนะ อันนี้ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เนี่ย ผมก็มาคิดว่าผมจะไม่ทำแล้วล่ะ ผมจะไปทำอย่างอื่นละ แต่วันนี้ดลใจ ขึ้นมาว่า ทำแล้วหน่อย แต่อาจจะทำแบบ แนะนำจริงๆเนาะ ผมเพิ่งสังเกตว่าผมจะแนะไลฟ์แนะนำ ผมไม่ได้สอนการใช้ อันนี้มันเรามาลองดูข้อ 3 แนะนำการใช้แอป Tab Thai Astrology Plus ข้อ 4 แนะนำการใช้แอป Uranian Astrology Lite Lite ก็แปลว่าเบาๆนะ และข้อ 5 สอนแนะนำการใช้ Uranian Astrology Plus Plus ก็แปลว่าบวกนะฮะ ก็คือตัวเต็มจริงๆ ก็เริ่มจากศูนย์กันนะครับว่า โหลดแอปตัวนี้ได้อย่างไร แล้วก็ใช้อย่างไรกันต่อไปครับ จะปิดท้ายไว้ คลิปนี้มันไปกี่นาทีแล้วจำไม่ได้แล้ว ด้วยการเปิดที่นี่นะฮะ ถุงช้อปปิ้งเนี่ย Microsoft Store ที่ Taskbar เนี่ย ผมจะบางครั้งผมเร็วไปนะ เมาส์มัน ชี้ไม่ค่อยถูกจุดเนี่ยนะครับ คลิกขึ้นมา แล้วก็ Search ด้วยคำว่า ไทย เดี๋ยวนะ ชื่อแอปเนี่ยนะครับ ชื่อแอปตะกี้ Thai SG Plus หรือ Uranian SG Lite Uranian SG Plus Search มันนะครับ ผมจะไปข้อ 4 ก่อนแล้วกัน มันดูง่ายๆ ง่ายสุด ข้อ 4 Uranian SG Lite ก็พิมพ์เลย search ในช่อง เจออะไรไหม มันก็จะมีอยู่ 2 แอป Uranian SG Lite กับ Uranian Astrology Plus ใช่ไหมตามข้อ 4 กับข้อ 5 ของผม ผมก็เลือกข้อ 4 กัน จึง อันนี้ ผมใช้เน็ตมือถือนะครับ ก็อาจจะมีช้าๆอยู่บ้าง ไม่แน่ใจบางช่วงเนาะแต่ผมก็ซื้อแพ็กเกจ ราคาสัก 1,500 นะ unlimit แล้วผมก็เลิกใช้ เน็ตบ้านไปแล้วนานแล้วนะครับเป็นปีๆแล้ว อันนี้จะช้าด้วยเหตุผลใดไม่ทราบนะ โอเคเจอแล้ว มันบอกว่า แอปของ Uranian SG Lite เนี่ยติดตั้งไว้แล้วนะครับ อ๋อ งั้นผมก็กดปุ่ม Launch ก็รันได้เลยใช่ไหม อันนี้เครื่องผมเป็นจอ Full HD นะ 1920 คูณ 1080 นะครับ ความกว้างเนี่ย1920 คูณแนวตั้ง 1080 แต่แอปเนี่ยดีไซน์ให้สำหรับจอ 1366 คูณ 768 นะครับ มันก็เลยไม่เต็มจอนะ โอเค เอาโลโก้ไว้ข้างบนโอเคครับ เอาขึ้นมาข้างบน การใช้นะครับ จริงๆจะแสดงตั้งแต่การติดตั้ง ก็เลยโอเค เดี๋ยวผมถอนการติดตั้งก่อนแล้วกันนะ อยากแสดงตั้งแต่ติดตั้งเลยนะ ผมก็มา search หาแอป Uranian มันเจอ Uranian S มีแอปตัวหนึ่งเป็นแอปส่วนตัวไว้เขียนบทความนะ Uranian Astroverse ผมจะเลือกตัว Uranian Astrology Lite แล้วก็จะ uninstall ไปก่อนครับ เพื่อจะ แสดงการ install ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ Uranian Astrology Lite เห็นไหมมันขึ้นปุ่ม install ละตะกี้มันเป็นปุ่ม launch เพราะว่า มีอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเริ่มติดตั้งเลยครับ Downloading Uranian Astrology Lite ก็รอสักพักจน บาร์เนี่ยมันเต็มนะ นี่หน้าจอนี่ผมไม่รับประกันว่ามันจะเหมือนกันทุกเครื่องนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำหน้าแอปหรือหน้าเว็บตัวนี้ให้มันแตกต่างไปอย่างไรนะในแต่ละ ช่วงเวลาเราไป บางคนที่จะจำนะว่าต้องกดปุ่มนี้ทางซ้ายทางขวาอย่างนี้อย่าไปจำมากนะครับ ให้ใช้ความเข้าใจเอานะครับว่า ติดตั้งคือแบบเนี้ยเข้ามาเนี่ยเจอปุ่มติดตั้งก็ติดตั้งเนี่ยมันอาจจะยึกยักซ้ายขวาอะไรบ้างเนี่ยไป จำขนาดนั้นนะ ถ้าจำก็วางใจว่าโลกมันต้องมีเปลี่ยนบ้าง เสร็จแล้วครับก็ launch โอเค ครั้งแรกเลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นดวงวันที่เท่าไหร่เนี่ย15 เดือน 10 2022 เป็นวันเสาร์เวลา 8:54 น.นะครับ เขตเวลา 0E อ๋อนี่ได้เป็นที่อังกฤษนะครับ ลองพิจูด อันนี้เป็นกรุงเทพลัติจูดเป็นกรุงเทพตั้งแกนเมตรนะโอเคเป็นจาน 360 องศาเราก็มาเปลี่ยนนิดนึงเช่นเราเลือกสถานที่นะ นี่นะ Uranian นะแล้วก็เองดู ข้อมูลดวงชะตาจะมีดวงกำเนิดกับดวงจร มาที่กำเนิดนะครับ สถานที่เลือกเป็นกรุงเทพ คราวนี้ กดปุ่มปิดนะปิด เห็นว่า time zone จะเป็น 105E เป็นกรุงเทพ ไม่ใช่กรุงเทพเป็นประเทศไทยครับ ซึ่งใช้เส้น 105E ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็น center นะ ก็จะได้ดวงแบบนี้ วิธีใช้นะครับก็จะมีเมนูทางขวาบนเป็นขีดแนวตั้งสองอันเนี่ยนะครับ ถ้ามันหดสุดๆก็เป็นแบบนี้ ถ้ามันยื่นออกมากดปั๊บยื่นออกมามีแค่นี้แหละครับ ข้อมูลดวงชะตา Uranian ผู้ใช้เกี่ยวกับ ข้อมูลดวงชะตาก็จะเป็นกำเนิดกับจร แล้วก็ป้อนวันที่เวลา โซนเวลาไม่ต้องป้อนมาเลือกที่สถานที่เอานะครับ แล้วก็เลือก จังหวัด ถ้าไม่มีในนี้เราอยากเลือกประเทศอื่นๆเราก็มาที่ประเทศอื่นๆ แล้วก็เลือกไม่มีช่างมัน ผมคงไม่ได้ให้นะ แล้วพอเลือกปั๊บโซนเวลาละติจูดลองจิจูดมันก็จะเข้ามาเองนะครับ เช่นกันครับดวงจรก็ วิธีป้อนเหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเลือกปิดเฉพาะ ดวงจรคาดวงกำเนิดไว้ หรือจะไปกดปุ่มปิดหน้านี้เพื่อปิด ไล่ๆไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอปิดดวงจรดวงกำเนิดมันก็จะขยับไปทางขวานะครับ เพื่อความ เท่ โอเค นี่คือข้อมูลดวงชะตานะครับ ข้อมูลดวงชะตายังมีฐานข้อมูลนะครับ เอากำเนิดมาเก็บไว้ก็กดปุ่มบวก เอาจรมาเก็บไว้กดปุ่มลบ เลือกแล้วก็ลบก็คือลบทิ้ง กดเลือกแล้วใช้เป็นกำเนิดใช้เป็นจรได้จากฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็จะลบทั้งหมดเคลียร์ก็กดปุ่มนี้ครับ โอเค นอกจากนั้นก็จะมีข้อมูลจากดวง เซตจาก ตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็กดปุ่มข้อมูลดวงจาก set.or.th เช่นอะไรมา AOT นะ ค้นหาจึงเจอไหม เงียบ เจอดิเจอ นี่คือว่ามัน ต้องปรับปรุงใหม่ สงสัยผมต้องปรับปรุงแอปนะครับเว็บของ ใน set.or.th อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเดี๋ยวผมไปอัปเดตแอปมา มีเรื่องของวิเคราะห์หุ้นไทยนะ ก็ มีประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ให้ไว้เต็ม อันจะเปิดให้ดูเล่นๆไปแค่นี้แล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็มียูเรเนียนนะฮะ จากข้อมูลดวงชะตาก็มาปุ่มยูเรเนียน ยูเรเนียนก็จะมีตัวเลือกอีกมากมาย จานหมุน ปัจจัยวังกะ นะอันนี้แน่น้อยแล้วนะฮะ ถ้าเป็นตัว แท็บไทยอาชีพัฒน์เต็มๆนี่มันจะเยอะกว่านี้มาก แล้วถัดไปก็เป็นผู้ใช้ครับ ผู้ใช้เราก็ ลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บก็ใช้ฟรีนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็เกี่ยวกับ ก็คือแอป ข้อมูลเกี่ยวกับแอปนั่นเองไม่มีอะไรนะครับโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับโครงสร้างเมนู สำหรับการแนะนำในวันนี้ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ